สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เช้าๆ บ่ายๆ สายๆ เย็นๆ ก็ยังเป็นเวลาที่เมียฝรั่งว่างงานมานั่งเว้าแวะๆ แวะๆ อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่ช่วงบ่ายของประเทศสวีเดน อ่ะ เอาเป็นว่าเอาน้ำมาเป่าข่อยแหน่ค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ เอาน้ำมาเป่าให้มาดามหน่อยแหน่ เพราะว่าอีหยังคะ เพราะว่าปั่นยอดวิวหลายถล่มทลาย วงเล็บ จีหลี่นั่นแหละค่ะ มิดจีหลี่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ สิตายก็คือบักคืออีที่มัน โอ้ย เชียร์คักเชียร์แน่ เชียร์คักกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเพลงอีกนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ แถมไปโทษผู้อื่นอีกว่ายอดวิวบ่ขึ้น บ่ดัง บ่ไปบ่มา ไปโทษเขาอีก โทษเขาแค่ไม่กี่ร้อยคนเอง แค่ไม่กี่สิบคนเอง ถ้าจะพูดตามจริง อ่ะ มาเกาะติดตามต่อเกาะเขาดังหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ อ้าว เพลงโด่งเพลงดัง เพลงที่เป็นกระแสมาแรงที่สุด ดาวเพดงเพดานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร 10 ชั่วโมงแล้วเป็นอย่างไรคะพี่น้องคะ ขณะที่นางบอกแวะๆ อยู่นี่ จะเข้า 10 ชั่วโมงของเพลงโด่งเพลงดัง โอ้ย เอาน้ำมาเป่าให้แม่แหน่เถาะ เพราะว่าอีหยัง โอ้ย แม่นี่ก็จะประมาณว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่ปั่นยอดวิวตะพึดตะพือ ปดโพบักโมบักแตง นั่งปั่น อันเบิ่งแล้วก็ออกไป 5 นาที 10 นาทีเข้ามาใหม่ ปั่นแม่งเบิดมื้อ มือจนหงิก นั่นนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย ถล่มทลาย เอาน้ำมาเป่าแม่แหน่เถาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่วินกับปั่นวิว โอ้ย ปั่นหูดับตับไหม้ โดยเฉพาะอีที่ ฝากไว้ถึงอีนั่นน่ะ อีเฒ่าหน้าหมาเน่าหมาเฒ่า หมาเฒ่านั่นนะคะพี่น้อง อีหมาป่วยนั่นน่ะอีกคนนึง แล้วก็อันบักกัน อันท่าทางว่าโรคจิตอีกคนนึง ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอยากมาเกาะแม่ดังก่อน ทำไมล่ะนะคะ โอ้โห ปั่นยอดวิว ก็หลายช่องที่ปั่น มันก็โพดโพบักโมบักแตงโพด ปั่นไปปั่นมา ปั่นโน่นปั่น บากบากบางอีบางบาก ก็สิประมาณว่าอยากปั่น ปั่นบ่ถืกบาดนี่พี่น้องค่ะ ไปเอาเพลงเขามาขึ้นช่องเจ้าของ บอกว่าปั่น เข้าไปเบิ่งละ 10 นาทีออกมา เข้าไปใหม่ เบิ่งแล้วก็ปิดกดออก แล้วก็เข้าไปใหม่ ข่อยนั่งเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ แม่ก็นั่งเฮ็ดคือกันเบิดมื้อเบิดเว็น ปาเข้าไปสิ 10 ชั่วโมง ถึง 200,000 ไปละล่ะ นั่นน่ะ แม่บอกว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของเพลงนี่เพิ่นก็บ่เท่าใดดอกนะ เพราะว่าเพิ่นก็คือสิฮู้ชะตากรรมแล้วล่ะ แต่ว่าไอ้คนไปเชียร์นี่ติ มันก็ โอ้ย ขี้แตกขี้แตนโพดโพบักโมบักแตงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเชียร์ โอ้ย มันก็เบิ่งในเชียร์ก็ให้ อยากเชียร์ก็เฮ็ดก็บ่ถืก เว้าก็บ่ถืก แถมเป็นเจ้าของช่องมาออกโน่นนี่นั่น แถมบางบักบางอี ไปโทษคนอื่นอีกว่า ไอ้คนนั่นไอ้คนนี่เอาขึ้นไปหน้าปกเจ้าของ แล้วไปเชียร์เท่ากับให้เป็นปัญหากับการที่ไม่ได้ยอดวิว ยอดวิวหายเบิด เป็นหยัง ข่อยฮู้แล้วว่าเป็นหยังยอดวิวจั่งบ่ขึ้น ก็ย้อนว่าอีอันนั้นมันมาดีหรือมันมาบ่ดีล่ะ หือ อีอันนั้นมันเอาไป อีอันประเทศนั่นประเทศนี่มันเอาไปนั่นน่ะ มันเอาไปก๊อปขึ้นไปหน้าช่องนู่นนี่นั่นอะไรยังไงไปขึ้นตรงนั้น แล้วก็เฮ็ดให้ยอดวิว ว่าแล้วว่ายอดวิวเป็นหยังมันจั่งบ่ขึ้น มันก็ขึ้นช้าแท้ โอ้ย บักพาก มึงก็สิบ่ฮู้ชะตากรรมมึงแน่เนาะ ไอ้คนที่เขาไปขึ้นช่องอะก็คนเบิ่งแค่นิดเดียวเอง ห้าคน 10 คนเอง 100 200 ก็แค่นั้นเอง จาก 100 200 กับการที่พวกสูมองว่าวิว 1 วัน 7 ล้านวิว 5 ล้านวิว 1 ล้านวิวนั่น เอามาแต่ไสสันเถาะ มันจะบ่ได้เกี่ยวกันเลยกับการที่คนเอาไปแชร์ อันเบิ่งแค่ห้าคน 10 คนนั่นน่ะ ก็ไปตีโพยตีพาย อ้างโน่นอ้างนี่ หาความผิดให้คนอื่น ย้อนว่าคนอื่นเอาไปขึ้นช่อง แล้วก็ยอดวิวมันบ่ไปบ่มา เพิ่นว่ามึงก็บ่เบิ่งกำพืดเจ้าของแน่เนาะ กับการที่ว่ายอดวิวมึงสิได้มาจากไส ฮ้องพอส่ำนั้น คันสิเว้าตามจริง แม่บ่ได้อิจฉาตาร้อนคนเป็นต้นสังกัดนะ แม่อิจฉาตาร้อนกับคนที่เป็นไปฮ้องนี่ล่ะ โอ้ย แม่อยากได้ ย้านเพิ่นได้ดีกว่า แม่ก็เลยมาซอยปั่นนี่ล่ะ เอาน้ำมาเป่าให้แม่แน่ แม่วิน เพราะว่าหยัง เพราะว่าปั่นยอดวิว ปั่นไปปั่นมาก็สิตายย้อนปั่นนี่ล่ะค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ นะคะ เป็นจั่งใดล่ะ มาซอยกันหัวเราะ ไอ้หัวเราะคนเจ้าของเพลงก็บ่เป็นหยัง หัวเราะคนที่เป็นต้นสังกัดก็บ่เป็นหยังดอก ชิวๆ เพิ่นก็สิว่า แต่ว่าหัวเราะอันบักอีที่มันเป็นเจ้าของช่องที่เชียร์คักเชียร์แน่ โอ้ย กินบ่ได้นอนบ่หลับมานั่งเชียร์เด้อ แฮงเฮา คนของเฮาบักหลายหนึ่งเชียร์ไปนู่นนี่นั่น คนอยู่ทั่วโลกพุ้นละ ทะลุเพดาน เพดานเพิ่นนั่นเด้ โอ้ย มึงเอาส่วนใดคิดบักปึก อีปึก มึงเอาส่วนใดมาคิดนั่นน่ะ กับการที่ช่วยไม่ได้นะ ที่ออกมาสื่อตอนนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพลงดังหรือไม่ดัง แต่มันอยู่ที่ว่ามาเยาะเย้ยไอ้คนที่มันเชียร์เกินหน้าเกินตา ขี้แตกขี้แตน โพดโพบักโมบักแตงต่างหากนะคะ 10 ชั่วโมงแล้วได้ถึง 200,000 ยัง 10 ชั่วโมงแล้วถึง 200,000 ได้ยัง ไอ้ปั่นนั่น ไอ้เชียร์นั่น ไอ้แชร์นั่น ไอ้อะไรนะ ออกไปออกมา เข้าไปเข้ามา เคลียร์ใหม่เฮ็ดใหม่ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะ โอ้ย มึงหงิกเบิดแล้วบ่มึงนั่นน่ะ ฮะ แล้วก็อีกคนที่นั่งเว้าอยู่แวะๆ อยู่อันสายละอีห่านั่น อีห่าอันดำๆ หน้าแหล่ๆ หน้าเฒ่า หมาเฒ่า หมาอันป่วยนั่นน่ะ อีนั่นน่ะ อีหมาป่วยน่ะ อีหน้าฮวกนั่นน่ะ นะ เป็นจั่งใดล่ะ สบายดีบ่ อัน 40 ชั่วโมงแล้วบ่ทันได้ 200,000 อยู่นั่นน่ะ เห็นบ่ล่ะ เออ เป็นจั่งใด ตายแทนเขาน่ะ กูว่า ไอ้เจ้าของเพลง เจ้าของค่าย เพิ่นก็บ่ค่อยได้เดือดร้อนเท่าใดหรอก เพราะว่าเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นฮู้อยู่ละว่ามันผลลัพธ์สิออกมาแบบใดนั่นนะคะ แต่ว่าไอ้ผู้ที่เชียร์นั่นติ ผู้ที่เชียร์ออกหน้าออกตานั่นติ กูว่ามันก้มกัดนอนนี่แนทมันตายแล้วบ่ อีนั่นน่ะนะ กับบักอันนั้นน่ะ มันก็ก้มตัดกอดอที่พ่อมันให้มานั่นบ่ มันก้มกัดตายแล้วบ่ บักห่านั่นก็ได้นั่นนะ พี่น้องเจ้าขา อันนี้เป็นคลิปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์มาได้เลย แต่ว่าหม่อมแม่ยังยืนยันว่าในการที่อีมาดามหน่อยสวีเดนที่มาพูดถึงเนี่ยนะ เพราะว่าพวกมึงมาเกาะกูก่อน กูก็เลยเกาะคืนก็แค่นั้นเอง สะใจไหมล่ะ อยู่ไสล่ะ 1 วัน เอาแค่ 1 ล้านวิว อยู่ไสล่ะ 1 วัน 5 ล้านวิว 6 ล้านวิว 8 ล้านวิว 7 ล้านวิว อยู่ไส เอามาให้กูเบิ่งก่อนนะ มันก็บ่ทันได้เท่าไหร่ อันนี้แค่ 10 ชั่วโมง อ่ะ กูก็เข้าใจอยู่ 10 ชั่วโมงยังบ่ฮอดถึงฮอด 200,000 วิว มึงสิเอามาแต่ไส 24 ชั่วโมงนั่น หรือไม่หั้นก็ 2 มื้อกับการที่ยูทูบเขาสิเปลี่ยนมื้อเป็น 2 มื้อนั่นน่ะ ก็เอา 12 2 24 48 47.59 อ่ะ ให้เวลาอยู่ ยังมีอยู่นะ อ่ะ ปั่นเข้าไป อ่ะ ปั่นเข้าไป เอาแชร์เข้าไป บักอันนั้นก็บอกว่า โอ้ย ข้อยลงไปก่อนที่จะขึ้นเวทีนี่ ข้อยแชร์แม่งชิบหายเลย ข้อยกดกดแล้วออกไป ฟังฟังแล้วออกไป ฟังฟังแล้วออกไป เข้ามาใหม่ โอ้ย ข้อยนั่งกดแม่งเบิดมื้อเบิดคืน บ่แม่นมึงตายแล้วบ่ บักห่านั่นก็ได้นะ โอ้ย ปึกเนาะพวกมึงนี่เนาะ คำว่าแชร์ คำว่าเชียร์ คำว่าเฮ็ดแนวใดนั่นน่ะ โอ้ นี่ปึก ปึกชนิดขั้นเทพเลยนะ พวกมึงนี่นะ ถ้าจะพูดตามจริง จากกรูนี่แหละนะ ก็ช่วยไม่ได้นะ ไอ้พวกมึงทั้งหลาย ไอ้อีนั่นน่ะ ไอ้บักอันนั่น อีอันนี้นั่นน่ะ มันอยากมาเกาะแม่ก่อนก็ช่วยไม่ได้ เห็นไหมล่ะคะ โอ้ย กูว่าเจ้าของเขาบ่ตายหรอกอะ ไอ้พวกที่เป็นเจ้าของช่อง ที่ โอ้ย ซอยกันแชร์ บ่ได้หลับได้นอนเด้อ ซอยกันแชร์ โอ้ย กูปั่นยอดวิวนี่ ตายก่อนละมึงนั่นน่ะ ฮะ เอาน้ำไปเป่าให้มันแหน่ เป่ากูนำนี่ล่ะ เพราะว่าอิหยังกูก็ปั่นคือกัน กูนี่ปั่นแนวใด ปั่นมิดจีหลี่ แม่นบ่ล่ะพี่น้องค่ะ เอาแบบสะใจเด้นี่ เอาแบบสะใจเด้นี่ค่ะ พี่น้องเจ้าขานั่นน่ะ ฝากไปหาบักห่านั่นแหน่ ฝากไปหาอีห่านั่นนำ โดยเฉพาะในคลิปนี้น่ะนะคะ เป็นจั่งใดล่ะ ปั่นไปปั่นมา ปั่นมาปั่นไป ปู๊ด ตะพดตะโพบักโมบักแตงเนาะพี่น้องเนาะ หัวเราะให้มันแหน่พี่น้องค่ะ หัวเราะเยาะให้มันแหน่ โอ้ย ถล่มทลายจีหลี่ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องค่ะ สะใจยอดวิว ขอบคุณจริงๆ สวัสดีค่ะ